วันนี้วรดาผ้าคามก็มาอีกเป็นวันที่สองแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งของการเป็นเต้นจริงนะคะ จะมาลำนะคะ ในช่วงในงานวันลอยกระทงนะคะ จะพาท่านไปชมทุกทุกๆอย่างนะคะ ในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ นะคะ วันนี้นะคะเราก็มานะคะ เป็น
ยืนสวยๆค่ะอย่าบังเพื่อนบัง
วันที่หนึ่งของงานรำวงย้อนยุคนะคะ อยู่ในเทศกาลวันลอยกระทงเนาะค่ะงานจะเริ่มวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้นะคะมีญาติ อ่าสมาชิกมาเยอะแยะเลยนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเขตนะคะ เขตหนึ่งเขตสองเขตสามไปเรื่อยๆนะคะ ของเราอยู่เขตหนึ่งยังไม่ขึ้นเต้นนะคะ ทีมไหนพร้อม อันนี้ของกลุ่มของเรานะคะ
ต่อเลยนะคะ มันกำลังทำแล้ว ขอเรียนเชิญเขตหนึ่งค่ะ
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านใช่ไหมเออชาวบ้านเก่งพี่
เจ้าดอกประหักเข้าฟ้า โอ้ควันตาโอ้ควันตาของเรียมนี่เอ่ยแม่ขนตางอนตาม
เตรียมพร้อมเลยนะครับ ชมรมผู้สูงอายุต่อเลยนะครับ
ค่ะ หลังจากไปซ้อมเต้นแล้วนะคะ
ร้านคุณจอยหมองเที่ยวไม่กิน
เต็มเบิดเลย
แก้วเท่าไหร่ลูก
นี่นะคะเข้าเข้ามาแล้วเนาะเข้ามา
ข้าวใครจะกิน
แก้วหนึ่ง
อาหารการกินเยอะแยะเลยนะคะ หนูไม่เอานะแม่หนูมีน้ำน้ำแล้ว
ซอย
เอามามามา
น้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวอ่อนย่างกาย น้ำมะพร้าวอ่อนแท้
น้ำมะพร้าวอ่อน
นี่ไงลูกแม่ช่วยแม่ช่วย
มาได้มาได้ช่วย
ไม่มีใส่ถุงหิ้วเหรอลูก
ช่วยเด็ก เป็นทำแม่ตรงนี้ใส่ลูก
เอาเอาเอาเลยครับ
อันนี้ไงลูก
เอามาลูกมันจะถือง่ายๆนะคะ
คุณค่ะแม่
ซอยลูก
มาซื้อมาซื้อมะพร้าวอ่อนสด
มะพร้าวอ่อนสดๆ
นะ
ลูกเข้าสิมาขาย
เอาสวมสิ
นี่แต่ของเงินใส่
สดๆนะคะ
อร่อยอร่อยนะคะ
นี่นะคะ
ใครจะ
แม่นะ เออจุ๊บเนี่ยจุ๊บใส่เพราะเผื่อมันฝุ่นมันละออง
โอ้ยเห็นมันเป็นเด้อเคยขายแต่ผ่าข้าม
มามามาหนูเห็นไหมแม่
เคยขายแต่ผ่าข้าม
แม่แอนแม่นั่งขายน้ำเฮ็ดดูอ่ะ เออ ดอดมาให้แม่น้ำในตัว โอเค ดูบรรยากาศซื้ออาหารการกินเนาะ เยอะมากนะคะ มีแต่อันเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บอันนี้สตรอเบอรี่เนาะสตรอเบอรี่สดสด
นกแค่บริเวณบอก
อย่าเลยค่ะให้ลูกมาหาเบิ่งของกิน
สวัสดีลูก
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับคุณยายก่อนสวัสดีครับคุณยาย
ครับผม
ครับลูกสวัสดีครับ
จะเอ
น่ารักจังเลย
มาเจอเพื่อนๆหลานๆอีกนะคะ โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ไก่นี่ก็น่ากินอร่อย โอ้ไก่โอ้ไก่ปิ้งนะคะไก่ปิ้ง
ทำไมดีใจดีใจคนขายปั๊บเหรอ
นะคะเรามาเดินนะคะมาเดิน
ยังเดินซื้อไม่ครบ
มาเดินดูอาหารเยอะแยะมากหลังจากที่เราไปรำมาแล้วนะคะ แล้วก็เข้ามา เข้ามาซื้ออาหารกินเนาะ
ถ้ามึงนั่งกินเขาจะไป
อ่ะ อ่ะว่าหาเนี่ยกินกันบ่ ไปหาเมืองนั่งก่อนบ่ บ่เออ โอเค
ขายดีป่ะจ้าสวัสดีจ้า ขายดีไหม
จ้า นี่จะคนงามๆเนาะ
น้ำพริกกับข้าวไรกลัวได้เจ๊ กับข้าวท้องกินอะไรกลัวไปสิ การมาเดินดูอาหารนะคะ นี่มีแต่อันเป็นตะเซฟตะเซฟ กุ้งซุป พี่น้อยรอก่อนหนูจะซื้ออันนี้ ฮะอันนี้กุ้งขายยังไงคะ อันนี้อันนี้คืออะไรปูอัด อันอันละห้าบาทเหรอ
ปูอัด
เอาสามสิบบาท นี่เอายี่สิบบาทอันอันนี้อะไรนี่
อันนี้กุ้งแป้งทอดห้าบาท
โอ้เดี๋ยวอันนี้ยี่สิบ อันนี้เท่าไหร่ อันนี้สิบอันนี้ยี่สิบเป็นห้าสิบใช่ไหม
ปิดปากไปได้
นะคะนี่น่าอร่อยมากอาหารการกินนะคะ ค่ะ
อันนี้อะไรในไก่
เลยค่ะกุ้งตัวใหญ่ๆนะคะน่ากินมากเลยนะคะงานวันลอยกระทงของจังหวัดสกลนครเราเนาะ นี่ค่ะ เออ ใน อะไรไป อันนี้ก็โอ้หลานไม่มาน้องอองฟองไม่มาเนาะ น้องอองฟองมาสนุกกินเลยไหมเด็กๆอาหารการกินเยอะแยะมากเลยเนาะ นี่น่ากินหมดทุกอันเลย เอานี่ไหม
ชอบมีอร่อยค่ะ
โอ้ เออซื้อนี่โอเค นี่
ลูกยายเล็ก
ค่ะ
มาลูกยายเล็ก
ผักไทยของค่ะของจากสวัสดีค่ะจ๋าจากสกลนครเราเนาะเอาเอาสองกับพ่อพี่วิ
แม่แม่เล็ก เอาธรรมดาเอาสองห่อ
ธรรมดาสองห่อเพราะว่าหลายอย่างแล้ว อันนี้ก็คณะเพื่อนๆนะคะ มาเจอกันนะคะ มาซ้อม
เรียกเลยบอกว่าของแม่เล็ก
เมื่อเมื่อคืนกับย่างกายอยู่โอ๊ยไปซื้อเนี่ยอื่นหลายแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ซื้อ สองห่อพอแล้ว นี่ค่ะ อันนี้ก็แมงนะคะ แมงทอดน่ากินมากนะคะ อาหารมีแต่อันเป็นแต่อร่อยอร่อยนะคะ ของคนไทยเราทั้งนั้นมาขายนี่นะ ใน บริเวณสระพังทองนะคะ ร้านอาหาร หลายร้อยหลายร้อยร้านนะคะในนี้เนาะ นี่ค่ะ กำลังจะทานนะคะ ก นะคะ สวยงาม เอ๊นี่น่ารักเลยลูก นี่ก็กระทง พระราชทานเช่นกันนะคะ กระทงพระราชทานเช่นกันค่ะ สวยทุก วงเลยนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลกันมานะคะ
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะที่กำลังเดินเที่ยวงานลอยกระทงที่สะพังทองอยู่นะคะ
ตอนนี้นะคะวรดาก็อยู่ที่สะพังทองของจังหวัดสกลนครนะคะ ที่เห็นไฟแวบๆนะคะ จะเป็นอ่าธงไอ้รถนำขบวนธงพระประทีปเข้ามานะคะ อยู่ที่บริเวณ สะพังทองนะคะ มีผู้คนมามากมายแล้วนะคะ เตรียมเตรียมเข้ามาเตรียมแห่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่ำเท่าไหร่คนก็เตรียมเตรียมเข้ามาเยอะนะคะ อันนี้คือบริเวณสระพังทองนะคะ มีอันนั้นคือน้ำพุนะคะ น้ำพุเป็นสายเป็นสายนะคะ อบอุ่นค่ะ กระทงเขาจะ ผู้คนก็กำลังเตรียมเข้ามานะคะนี่ค่ะ การแสดงก็รอเวลานะคะ มีผู้คนขายของนะคะ ในบริเวณในนี้นะคะ
ครับก็ผ่านไปนะครับเรื่องที่เสียง
เยอะเลยนะคะ อ้าว
ลมมันแรงไฟเลยดับ
อธิษฐานหรือยังคะ โอเคไม่เป็นไร
ผู้เชิญพระประทีป
เรายังมีไฟอยู่โอเค
ประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาภรณ์
ไปแล้วโอ้
กุลนะครับ
โอ้ชีวิตสดชื่น
ได้แก่ท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรพงศ์อินทรวงศ์
โอเครุ่งเรืองไปแล้วสีแดงสดใสโอเค
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยจังหวัดสกลนครพร้อมนางสาวกานิกา
ใส่เออ
ผู้สมรส
นี่นะคะ วันนี้วันอะไรกระทงวรดากระทงน่ารักน่ารักนะคะ
ผู้สมรส อันดับที่สามขอเชิญท่านนำตัวสถานบดีผู้ในการโรงเรียนดรกอบสาวิทวิทยาคารพร้อม นางประคองฐานความดีคู่สมรสครับ
ค่ะ เออวรดาดาที่วรดาที่ลงได้
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เชิญพระประทีปประธาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรเกียรติคุณ
แม่ครับปล่อยปลาด้วยนะครับ
เพื่อ เคลื่อนไปอย่างเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ จากนั้นท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวัชรพงศ์ธนพงศ์รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนครพร้อมคู่สมรสได้ เชิญพระประทีปประดิษฐานบนแท่นวางครับ
จ้า ทุกเท่าไหร่
ถุงละยี่สิบบาทไม่เอากี่ถุงครับ
เดี๋ยวดูเงินก่อนไม่รู้มีติดเงินไหม
ขอบพระคุณคณะผู้บริหารครูอาจารย์จากโรงเรียนเชิงชุมราชนุกูลนะครับที่ได้ร่วมขบวนเชิญพระประทีปประธานพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยธรเกียรติคุณในปีนี้ครับ
ปลาอะไรอ่ะ ทุกเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
สองถุงไม่ได้เหรอ
ของข้าเจ้าจ้ะแม่
ปลาด้วยนะคะ
ขอบคุณนะครับแม่
เอา อธิษฐานเลยเดี๋ยวไหนมันดี ดีๆจบๆเอาเลยเว้าเลย ขอให้ลูกใช้วิทย์นี้วิทย์ สวยงามมากนะคะตอนนี้ช่วงทางออกแล้ว เดี๋ยววันนี้วรดาก็จะออกกลับบ้านนะคะ เจอกันวันหลังค่ะ